เฌอเบ็ทพาเนี่ย
คนละ5 ลูก แล้วแต่เธอเลย เฌอเบ็ท5ออมเล็ต6ได้ไหม เอาเล็ตเอาอะไร บอกเขาเฌอเบ็ทเอาเฟรนช์ฟราย โอเค ออมเล็ตอันนี้นะคะ อร่อยไหมเฌอเบ็ท ปากเลอะเลยให้พี่กินด้วยออมเล็ตออมเล็ตคะ เธอก็ซื้อนะ อร่อยไหม แซ่บไหมเติบหน่อยค่ะลูก กินเลยค่ะ อร่อยไหม
ทอดไม้ด้วยนะ
ใช่ กินสมใจ เลียขอบปากด้วยค่ะลูกเวลากินอ่ะเพราะปากมันจะเลอะเลียขอบปากด้วยค่ะ เออเก่งมาก ทำไมอ่ะ ไม่อยากกินกับน้องเหรอ เผ็ดเหรอ ไม่ชอบชีสเหรอ
ไม่ชอบชีส หมายถึงไม่ชอบแบบซอส
ชีสเยอะๆใช่ไหม
ชอบชีสเลย
ก็อร่อยนะไม่รู้ว่ามันนัวๆมันเป็นตานัวๆ ใช่ไหมลูก ระวังไม้นะ เพื่อนเลย กินไปอ่ะออมเล็ตเอาทิชชู่มาด้วย ขอทิชชู่เขามาด้วย
ไว้แบบมันที่ที่หลายรอบ
เอออันตรายอะลูก นั่น ไม่เอาไม่เอาไม่ทะเลาะกันเนาะเป็นวันที่ดีเนาะโอเคไหม ออมเล็ตอยากกินน้ำนะ แต่ว่าเฌอเบ็ททำไมคะ คายอะไรออกมา คายเศษออกมาอาจจะไม่คายก็ได้
ตอนนั้นยังเห็นอยู่เลย
จริงเหรอไม่มีหรอกเพิ่งกินเอง เป็นแค่เป็นเอาเช็ดเช็ดเช็ด เพื่อนหมดแล้วเฌอเบ็ท โอ้ ว้ายเลอะไปหมดเลยมานี่เช็ดให้เร็ว ช่างมันค่ะเดี๋ยวไปล้างมือ น่ารักน่ารักมาก น่ารักเดี๋ยวไปล้างทีเดียวลูกเดี๋ยวไปล้างทีเดียว เดี๋ยวไปล้างทีเดียว พอแล้ว ทำเร็วๆดีๆกินเร็วๆกินเลยเดี๋ยวล้างมือ ไม่หายหรอก เดี๋ยวไปซื้อน้ำให้ เดี๋ยวไปซื้อน้ำให้ค่ะ อร่อยไหม อร่อยมาก มีเป๊ปซี่ด้วยนะ ออมเล็ตเขาอยากกินนะ แต่ว่าเขากลัวน้องกินแล้วแบบว่า มีเศษพวกเฟรนช์ฟรายหล่นไปในเป๊ปซี่เขาก็เลย ไม่กินดีกว่า แล้วดูสภาพอย่างเงี้ย ใครจะกินใช่ไหม น่ารัก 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 กินไป กินไป น่ารักเกินต้านเลย เงียบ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 ไปไหนมา เอ้า มีน้ำด้วย ใครซื้อให้ เธอมีตังค์เหรอ
แค่40เอามา40
อ้าว แล้วอันนี้เท่าไหร่
25
แล้วเธอมีตังค์เหรอเฮ้ย ฝนตกอะเนี่ยตอง ฝนตกอะ เฌอเบ็ท อร่อยไหม กินข้าวอีกไหมเนี่ย ไม่กินแล้วเนาะ อิ่ม ถ้ากินอีกก็คงอ้วนอะ ใช่ไหมโอ้ยออมเล็ตน้ำออมเล็ตน่ากินจังเลยอ่ะ ซื้อเองด้วยนะ น้ำเปล่าที่ไหน ดูดิ ความซ่าของเธอ เต็มเลย เต็มมือเลย ดูดิ พี่ออมเล็ตเขาเอาตังมา เธอไม่เอาตังมาใช่ไหม
มาน้ำขิง
อะไร เออ นี่พี่เฟอร์กินสตรอเบอรี่ด้วยนะ วันนี้เราก็มางาน สวนบางแคพิรมนะคะ มีงาน มีตลาด
ต่อไปแล้วสนามเด็กเล่น
ของกิน ไม่ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวฝนจะตกแล้ว ทีหลังไม่ต้องเช็ดนะใช่ไหมเสื้อผ้าเปื้อนหมดแล้ว เดี๋ยวซื้อน้ำเช็ดให้ เออ เดี๋ยวล้างทีเดียว
ก็อยากไปซื้อไอ้ตรงที่มันปักขนมมาหมา
เออ
หนูรู้แล้วว่าทำไมเล่นสนามเด็กเล่นไม่ได้ ตอนนั้นฝนตกก็เลยเล่นไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ ว่าไง
อยากไปซื้อไอ้ขนมที่มันตักอ่ะ
อ๋อไม่เอาดีกว่า
ที่มันเป็นขีดขีดแล้วขีดแล้ว
ไม่น่ากินเลย เอากินวันหลังแล้วกันเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็รอพ่อเอ็มนะกำลังไปซื้อข้าวกินนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องเฌอเบ็ทฟันนี่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย